ณ บ้านร้างแห่งหนึ่ง มีวัยรุ่นชายสามคนโดดเรียนมามั่วสุมเสพยาเสพติด คุณครูฝ่ายปกครองเร่งตามหานักเรียนที่โดดเรียนแต่หาไม่เจอ ชาวบ้านช่วยกันส่งข่าวคุณครูว่าเคยพบเห็นนักเรียนเดินไปที่แถวบ้านร้าง
อ๋อ บ้านร้าง
วันต่อมานักเรียนมาโรงเรียนตามปกติ คุณครูได้อบรมสั่งสอนเรื่องโทษของยาเสพติด
โทษของยาเสพติดทำลายสมอง ซึมเศร้า กังวล เสียบุคลิก ร่างกายผอมโซ เสียเงิน ทำงานไม่ได้ เป็นภัยต่อสังคม ทำให้พวกเธออากรรมนะ
แต่นักเรียนชายกลุ่มดังกล่าวกลับไม่สนใจทำเป็นหูทวนลม และหลังจากนั้นก็โดดเรียนทำพฤติกรรมแบบเดิม ตำรวจได้ออกสำรวจพื้นที่แล้วได้พบเห็นกลุ่มวัยรุ่น นักเรียนวัยรุ่นโดนจับและส่งตัวเข้าสถานพินิจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม ขอบคุณครับ